วันนี้ เรามาดูกันว่าวิธีการแก้วิบากกรรม ภายในเจ็ดวันนี้ ตั้งแต่วันอาทิตย์จนถึงวันเสาร์วิธีการแก้วิบากกรรม เราควรจะทำกันอย่างไรถึงจะพ้นวิบากกรรมกันได้ เรามาแก้วิบากกรรม สำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ ช่วงนั้น จะทำคุณกับใครก็ทำไม่ขึ้น ตั้งแต่ในวัยเด็กจะลำบากมาก ไม่ค่อยมีใครมาสนใจ ในวัยเด็กต้องใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยว ซึ่งเริ่มโตขึ้นมา ก็ต้องมารับผิดชอบในด้านลูกน้องหรือเพื่อนฝูง จึงทำให้ต้องเดือดร้อน ทำให้ชีวิตติดขัด วิธีแก้ วิบากกรรมคือการทำบุญด้วยตะเกียง เทียน หรือหลอดไฟ และให้ทำทานกับคนพิการ เป็นประจำจะเป็นการผ่อนหนักให้เป็นเบา วิธีการแก้ วิบากกรรมสำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์ ในด้านความรักอาจจะไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่นัก อาจจะมีปากมีเสียงกันบ่อยครั้ง ในระยะนี้ในเรื่องการเงินบางครั้ง เราไปช่วยเหลือเขาเสียจนต้องลำบาก บางครั้งเราก็ขาดมือ วิธีการแก้กรรมสำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์ก็คือ การทำทาน ที่บริจาคเป็นของคู่ หมายถึง การบริจาคคือแจกันเชิงเทียน ตะเกียงช้อนส้อมรองเท้า และร่วมทำบุญกับคนอื่นหรือจะใส่บาตรพระ ทอดผ้าป่าถวายหนังสือสวดมนต์ จะทำให้ชีวิตดีขึ้น วิธีแก้กรรมสำหรับคนที่เกิดในวันอังคาร วิบากกรรมสำหรับคนที่เกิดในวันอังคาร มักจะโดนเขาเอาเปรียบอยู่เสมอ และบางคนจะมองเราในแง่ไม่ดี คอยจะเอาเปรียบเรา โดยมากจะมาจากคนที่เรารักและไว้ใจ วิธีแก้กรรมสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ให้ทำบุญทำทาน ปล่อยสัตว์น้ำและสัตว์บก และคอยช่วยเหลือผู้ยากไร้ จะทำให้ดวงชะตาของเราดีขึ้น การแก้กรรมสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธ วิบากกรรม ท่านเป็นคนใจดี มีพี่มีน้องมากมาย รวมทั้งเพื่อนฝูง แต่ตอนนี้ มักจะมีเรื่องราวกันอยู่บ่อยๆ วิธีแก้กรรมสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธ ให้ทำบุญ ให้ทำด้วยน้ำ ถวายสังฆทาน ปล่อยนก ปล่อยปลา ก็จะทำให้คนรอบข้างของเราดีขึ้น รวมถึงการเงินก็จะดี วิธีแก้กรรมของคนที่เกิดในวันพฤหัส วิธีแก้กรรมที่ติดตัวมาคือเรื่องสุขภาพ อาจจะเป็นเรื่องปวดขาปวดเอวปวดเข่า หรือปวดภายในตัวเรา เรามักจะเสียเงินไปหาหมอ และต้องดูแลร่างกายอยู่เสมอ วิธีการแก้กรรมสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันพฤหัสนั้น เพื่อให้ทุกอย่างเบาบางลง ก็ขอแนะนำให้ท่านทำบุญกับพระ ด้วยการถวายสังฆทาน ถวายผ้าไตร ถวายหนังสือสวดมนต์ หรือสร้างพระประธานประจำตัวของเรา ก็จะช่วยให้การงานการเงินดีขึ้น วิธีแก้กรรมของคนที่เกิดในวันศุกร์ วิบากกรรมของคนที่เกิดในวันศุกร์ คนที่เกิดในวันศุกร์นั้นเป็นคนใจเย็น พูดจาอ่อนหวาน พูดเพราะฟังง่าย และจิตใจดี โดยมากจะโดนเอารับเอารัดเอาเปรียบ บางคนยืมเงินแล้ว ก็ไม่ยอมคืน บางครั้งก็โดนหลอก ให้ไปทำธุรกรรมในการเงิน ที่เราเสียเปรียบ ทำให้การเงินนั้นไม่ค่อยคล่องตัวในส่วนของเรา วิธีการแก้กรรมสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ ให้ท่าน ทำทานบริจาคเงินหรือจะเป็นเงินกองทุนของนักเรียน หรือคนพิการ ทำทานด้วยใจบริสุทธิ์จะทำให้การเงินดีและการเสี่ยงโชคได้ผลดี วิธีแก้วิบากกรรม ของคนที่เกิดในวันเสาร์ มันทำบุญให้เป็นปึกแผ่นเช่น ซื้อที่ดินถวายวัดสร้างตู้พระไตรปิฎก ถวายหัสนะถวายโต๊ะหมู่ หรือถวายหนังสือสวดมนต์ จะเป็นการผ่อนหนักให้เป็นเบา หรือ การเงินก็จะคล่องตัวมากขึ้น นี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่นำมาฝาก ให้ท่านได้รับฟังกัน ฟังแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ถ้าท่านชอบคลิปนี้ กรุณาช่วยกดติดตามไว้ ผมมีคลิปใหม่ๆจะได้มาลงให้ท่านได้รับฟังกันอีกต่อไป